ออฟ มี
เอ้ย
อะไร
ซึ้ง
อ่ะ
อะไร
มีคนเอาฝากมาให้
เดี๋ยว
อ่ะเร็วๆอ่ะดูดูดู
มันพุ่งหรือเปล่า เนี่ย
เออรู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
เปิดยังไงเปิดใกล้ๆพี่ได้ไหม
อ่ะดูดิอ่ะเปิดไงเปิดไง
อ๋อ เดอะอะไรเนี่ย
ดูดิ
อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะ
เอออ่ะดูดิ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ออร์แกน
ออร์แกน เล่นได้หรือสะสม
เล่นได้สิ
เหรอ
เอ้าไม่มีการ์ดด้วย
โอ้โหไม่มีการ์ดด้วย
จาก ปายปายโอริโอ
ฮะ
ปายปายโอริโอซื้อให้
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ PFC เหรอ
เฮ้ยปายปายซื้อให้
โอ้โหนี่ของพี่ปาย
ใช่
พี่มอบความลำบากใจผมอีกแล้ว ผมต้องไปหัดเล่นเลยเหรอเนี่ย ไม่เคยโอ้ขอบคุณพี่ปายนะขอบคุณพี่ปายปายนะครับโอ้โห
เออโอ้โห
พี่ปายซื้อมาจากไหนเนี่ยนะครับ
ให้พี่วิ่งด่วนไปเลย
เอาไปด่วนไปซื้อ
5 นาทีต้องถึง โอ้
มันต้องมีของสายด้วยนะพี่ปายมันมี ขอบคุณพี่ปายนะครับโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าออร์แกนเคยเห็นพี่ปายพูดกับผมอยู่ว่าเอามึงไม่หัดเล่นออร์แกนหรอวะมันเท่ดีนะแบบพี่ปูอะไรเงี้ยก็คิดว่าขี้เกียจเล่นผมบอกเงี้ยบอกขี้เกียจเล่นแต่เขามอบ
โอ้
ความค่าความขี้เกียจมาให้ผมแล้วนะฮะผมต้องเล่นให้เขาฟังแน่นอนนะครับ
ใช
ก็ของขวัญวันเกิดปีนี้ขอบคุณพี่ปายปายโอ้นะครับเซอร์ไพรส์น้องชายคนนี้นะครับโดยที่ซื้อเครื่องดนตรีเพิ่มความสามารถให้กับออฟนะครับถ้าออฟเล่นเป็นนะขอบคุณนะครับพี่ปายนะครับก็ขอให้พี่ปายมีความสุขเช่นเดียวกัน
่
love love เสมอครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ